วันหยุดเราไม่หยุดเพื่อนพ้องพี่น้องสัตว์จากทุกมุมโลก พร้อมให้ความสุขนักท่องเที่ยวด้วยความเต็มใจอย่างเต็มที่ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิดให้บริการทุกวันตามปกติ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน เล่นสงกรานต์แล้วก็แวะมาหากันได้นะ ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี โดยนางสาวธิติรัตน์ ตะวันวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร ขอเชิญนักท่องเที่ยวนั่งรถเยี่ยมชมความน่ารัก และวิถีชีวิตเหล่าน้องๆ สัตว์ที่มาจากทุกมุมโลก รอให้ท่านไปหานั่งรถแบบชิลๆ ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี อย่าลืมแวะไปหาน้องๆ กันนะ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกา ปิดจำหน่ายบัตรเวลา 21 นาฬิกา สามารถ walk in มาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตร หรือซื้อบัตรล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์เชียงใหม่ nightsafari.com สอบถามเพิ่มเติมโทร 053999000 เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ไนท์ซาฟารี ท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี
เอาคืนไปเต๊อะใจ๋อ้าย กำกึ๊ดใจ๋ใจ๋จุได้จุดี ฮักกั๋นบ่ตันป๊นปี๋ ก็จุสาวจี๋คนนี้ลงคอ เอาคืนมาเต๊อะใจ๋เจ้า
สายสวงมันสั่น มันซึมเสียวๆ งามแท้รำไพเลื่อยไหลลดเลี้ยว เราร้อยก่อนเกลียว เกลียวพลิ้วปลิวลม ดอกเอ๋ยชบาเหมือนนางฟ้ามาไกล มาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชม สวยจริงสวยสมงามตรงผมสไบ
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชม สวยจริงสวยสมงามตรงผมสไบ
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้อง สงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทน โยกเยจะโทนป้าโทนโทน ทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ รำคู่อยู่เคียง